ก็จัดให้ตามคำขอนะครับ ตามที่พูดเอาไว้ใน stream เมื่อคืนเลยสำหรับแหวนแปดที่จะทำให้ผลโหวตก็ออกมาเป็นทางด้านของหมาลมนะครับ จัดให้แล้วนะ ขาดคุณสมบัติที่เลื่อนขั้นเป็น อ่าขั้นไอ้ที่หก อันนี้อันเดียวนะครับ อยู่ขั้นสี่นะ เสียดายมาไม่ทัน แต่ว่าก็รีวิวกันได้แบบเต็ม maximum เช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปดูกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ กับวงแหวนวิญญาณที่แปดทางด้านของหมาลมนะครับ วันนี้ก็เป็นผลโหวตที่ได้จากเมื่อคืนนี้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ว่าเราเนี่ยจะทำวงแหวนไหนนะครับ โดยจานบอกไว้ก่อนนะว่า จานยังไม่เคยลองเล่นและลองใช้เลยนะครับ แล้วก็ยังไม่มีใครที่ทำนะ ส่วนอ้วนไฟเหมือนจะเป็นคุณเป็ดทำแล้วก็ ตัวอื่นเนี่ยมันจะมีแบงค์คอยช่วยทำด้วยนะครับ เพราะว่าคงทำทุกตัวไม่ได้นะ ลูกแก้วมันมีจำกัดนะครับ ด้วยความสามารถนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เพิ่ม speed ขึ้นมาเยอะมากครับ เท่าที่จานเนี่ยเคยได้ลองอ่านแล้วนะครับ speed มันสูงมาก สูงซะจนเกจไม่พอใช้ครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าจะจะเป็นผล ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเวลาเอาไปลงในตีในระยะยาวแน่นอนนะครับ เพราะว่า speed ของหมาลมเนี่ยมันมันสูงมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของกายทางด้านของความสามารถทักษะวิญญาณครับ ทักษะวิญญาณที่แปดนะครับ หมาป่าโหม พายุปีกสลาตันนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมด ทุกครั้งที่ศัตรูถูกฆ่าตายนะครับ ค่าผลลัพธ์ของทักษะนี้จะเพิ่มขึ้นอย่างถาวร สองร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สามพันสามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โห อันนี้นี่ เพิ่มขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ แม่เจ้านะครับ มันเป็นลดไอ้นั่นครับ แล้วก็ทักษะนี้เมื่อโจมตีเนี่ยจะลดพลังใจของเป้าหมายลงนะครับ จะลดลงเท่ากับ ยี่สิบ พลัง อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังใจของเรา นั่นคือพลังจิต ก็คือไอ้หลอดฟ้าๆครับ ไอ้หลอดฟ้าๆที่เอาไว้สำหรับ อ่า ต้าน ซี ซี ของแหวนแปดครับ ก็คือมันจะมีความสามารถเนี้ยทุกตัวครับ อันนี้จารย์ลองอ่านแล้วนะ ทุกตัวจะมีความสามารถนี้ที่เหมือนกันก็คือลดพลังใจลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า stack ด้านบนนี้น่าสนใจมากนะครับ ถ้าเอาไปตีสายค้อนแล้วเราปั่นด้วยทักษะนี้เนี่ย หู มันจะตายทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ โอ้โห สี่ สอง แปด โห เพิ่มขึ้นเยอะจัดครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ทะลุพุพันจัดๆนะครับ แต่ว่าอย่างอย่างที่บอกเงื่อนไขเดิมคือแหวนหนึ่งกับแหวนสี่จะหายไปนะครับ เปิดเนตรวงแหวนพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเจ็ด ล้าน พลังป้องกันเพิ่มขึ้น สิบเจ็ด ล้าน เลือดเพิ่มขึ้น แปดสิบเก้า ล้านนะครับ แล้วก็จานปลดกายแท้วิญญาณยุทธแบบขั้นห้านะครับ จะเหลือจิตอย่างเดียวที่ อ่าทางด้านของ จิตวิญญาณที่จานยังไม่ไม่ตันอ่ะจานตันแค่ขั้นสี่นะครับหมาป่าสองหัวนะครับในระยะเวลาที่เราใช้กายแท้อยู่นะครับการใช้เกจของเราเนี่ยจะลดลงสองแต้มนะครับและความเสียหายจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงกายแท้นะครับ ก่อนที่ศัตรูจะได้เล่นเนี่ยความเสียหายของเฟิ่งเทียนจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ที่จานยังไม่ได้ปลดนะจานไม่ได้สุ่มไง เปิดหาไม่ค่อยเจอแล้วก็จานเอาตัวพวก ตัวที่ไม่ได้ใช้ครับไปย่อยให้ตัวอื่นหมดแล้วนะครับก็เลยไม่มีให้หมาลม ใบมีดวายุสลาตันนะครับความเร็วของเฟิ่งเทียนเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ความเร็วของศัตรูเร็วกว่านั้นความเสียหายสุดท้ายของทักษะนี้จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือทักษะวิญญาณที่แปดจะเพิ่มขึ้นเวลาที่ศัตรูช้ากว่าเรานะครับอันนี้เป็นความสามารถดั้งเดิมอยู่แล้วนะแต่ว่าเสริมอันนี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะครับอันนี้จานใส่เป็นแหวนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นใน ที่ตีสัตว์วิญญาณดูนะครับน่าจะลองที่มันเป็นแบบ ง่ายๆออเดิร์ฟออเดิร์ฟกันก่อนนะครับอันนี้ น่าจะได้อยู่ครับ เพราะว่าไม่อยากอ่าลงม่อนปกติม่อนปกติสู้แหวนแปดไม่ได้ครับ อ่ะเห็นปะเราสามารถเปิดใช้งานกายแท้ได้เลยเพราะว่าเราเร็วที่สุดนะครับแต่ว่าอาจารย์จะยังไม่เปิดอาจารย์จะโจมตีธรรมดาไปก่อนหนึ่งทีครับ หลงหลงใช้ทักษะเวียนที่สี่ครับ หอแก้วนะครับแล้วก็เปิดใช้แกแกกันได้ไงเปิดใช้กายแท้ครับหลังจากนั้นเนี่ยหมาลมเปิดใช้กายแท้วิญญาณยุทธครับ เปิดใช้กายแท้หมาลมขึ้นมา หลังจากนั้นก็ ปั่นครับเฮ้ยมีท่าว่ะอุ้ย แล้วก็หมาโจมตีครับ อันนี้เนี่ยเราไม่ได้สนใจ turn นะครับก็ ปั่นครับ แต่ว่า น่าจะไม่ทันแปดรอบนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เอามาทำรอบนะครับอาจารย์อยากรู้เฉยๆปั่นปั่นครับ ก็เหมือนการได้โจมตีต่อเนื่องครับใช้ใช้ทีใช้ทีหนึ่งเกตหนึ่งเกตหนึ่ง เวลาที่ศัตรูช้ากว่ามันก็เป็นผลลัพธ์เวลาเราโดนโจมตีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กระดูกแขนจานหกดาวด้วยจานใส่มา ถังซานใช้เขตแดนครับ จะสังเกตได้ว่าเกตของเราเนี่ย ถ้าว่าเราจดถ้าเราปลดถ้าเราปลดฐานะของกายแท้ห้าไฟลุงนะครับสังเกตไหมครับว่าตัว ตัวฐานะของหมาลมเนี่ย จะใช้ใช้เกตแค่หนึ่งครับแล้วเวลาที่มาถึงถึง turn ตัวเองอ่ะมันก็ได้หนึ่ง gauge เท่ากับว่าเราจะใช้ได้อย่าง infinity ครับนั่นแปลว่าต้องห้าไฟลุงครับไม่งั้นเราจะพบปัญหาคือเกจไม่พอ สังเกตไหมว่าเราได้เล่นตลอดเลยครับ เราได้เล่นบ่อยมากได้เล่นตลอดนะครับมันจะมันจะทำให้เราเนี่ยเกจวนกลับมาไม่ทันนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าดูดิ พอถึง turn เราปุ๊บเกจเราก็กลับมาทันอยู่แล้วครับ เออว่ะ เพิ่งสังเกตอันนี้ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ที่ดีนะครับ นี่ แต่หมาลมเรานี่ได้เล่นในตอนหลังนี่เยอะมากนะ น่าจะ น่าจะชะลอไปก่อนนะครับ อ่ะเห็นปะใช้ที่หนึ่งเกตหนึ่งแล้วไปถึงตนตัวเองก็ใช้เกตหนึ่งครับ แล้วก็จานใส่แหวนของหลงหลงไปนะครับ หมาไอ้กายแท้หมาลมน่าจะอยู่ถาวรครับ ซึ่งปกติ มันก็อยู่ถาวรนี่หว่า เออ กายแท้หมาลมอยู่ถาวรอยู่แล้วนี่ เพราะว่ากายแท้หมาลมเนี่ยจะนับ นับถ้าหากว่าเราเร็วกว่าศัตรูตลอด มันจะบวกเพิ่มขึ้นให้ตลอด เอออาจารย์ก็ลืม เห็นปะมีเกจให้กินให้ใช้ตลอดครับ เออ ต้องห้าไฟลุงครับ มันจะ มันจะวน loop ได้ loop มันจะใช้ได้ครับ เพราะว่าเกจมันจะไม่หาย ไปลองตีกระดูกเล่นๆสักหนึ่งออเดิร์ฟน่าจะเห็นภาพได้ใกล้ที่สุด มา ลองเล่น แบบนี้ดู เหมือนเดิม ตีปกติ แต่รอบนี้จารย์จะ buff ก่อนนะครับ
神光护体之下，无人能伤我
เหตุผลที่จารย์ buff ก่อนนั่นคือจารย์จะใช้กายแท้ของ
伤害我的小龙！
นารีเปิดก่อนนะครับ อ่า อันนี้ damage มันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ จะเปิดเฉยๆแค่นั้นแหละ
镇海神曲，
แล้วก็ บุบเพื่อเรียกใช้กายแท้นารีขึ้นมาครับ
黑蝶真身，
โจมตีหนึ่งครั้ง
涟漪惊潮。
อ่า ให้กายแท้นารีทำ อ่า stack นะครับ แล้วก็โอนไปให้นารี อันนี้ combo นี้เนี่ยไม่มีใครคิดหรอกนะอาจารย์ก็ทำทำมั่วๆของอาจารย์ไปนะครับ ให้กายแท้ใช้งานได้เต็มที่ไปก่อนในช่วงช่วงแรกๆครับ
可是会很伤心的。
โอเค หลังจากนั้นนะครับก็ตีปกติอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็นี่ครับลงลงกายแท้มา
九宝琉璃塔真身。
ปืมนะครับ แล้วเราก็ตีปกติไปก่อนหนึ่งครั้งครับ อีกหนึ่งครั้งครับ เวลาเหลือเยอะครับ ตีน้อยๆก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆทำ stack ไปเรื่อยๆนะครับ ตี มีดาบทิ่มลงเรื่อยๆครับ อันนี้จะเลือกจิตมาผิดแน่เลยอะจิตวิญญาณอะ เหมือนจะเลือกจิตวิญญาณมาผิด
白龙玄甲。
บูทหมาลมมา หมาลมเร็วกว่าอีกแล้วนะครับ หมาลมเร็วจัด คือจานตั้งใจจะให้หลงหลง buff ก่อนหนึ่งดอก อ่าโอเค มา
琉璃幻彩，
หลงหลง buff ก่อนหนึ่งดอก
神光琉璃，
แล้วก็เป็น stack boost เพิ่มให้หนึ่งขั้น
涤荡 尘埃。
หลังจากนั้นโอนให้กับ หมาลม หมาลมก็ใช้กายแท้วิญญาณยุทธ อ่า หลังจากนั้น หมาลมก็ปราด แปรด ปาดไปเรื่อยๆ แล้วก็โอนให้ลงให้อ่า
想抢我，
บัฟให้กับเขาตัวเดียวพอ
是你最大的错误。
ที่เหลือก็เป็น มันเป็นการมาลองเล่นเฉยๆครับ อาจจะไม่ได้ดูแบบ work ว่าอะไรขนาดนั้น
神光
แต่ว่ามันทำ damage ต่อเนื่องเหมือนอารมณ์หกปีกครับ แต่ว่าจะคงจะคงจะสู้หกปีกที่มีทั้งกระดูกฟิวชั่นทั้งกระดูกสามชิ้น ยากหน่อยครับ ต่อให้ห้าไฟลุงก็ตาม
绝不允许任何人
เออทำ damage หมูดีเหมือนกันเนี่ย
伤害我的小龙。
เอ้ยใช้ได้ จารย์ชอบหมาลมนะมันมันทำ damage ต่อเนื่องดีครับ แต่ว่าเราทำ stack ของนารีไว้ไม่เยอะนะครับ มันก็เลยจะ ไม่ได้ไอ้นั่นมากแล้วก็นารีเรายังไม่สามไฟลุงเวลาเปิดแล้วเนี่ยกายแท้ตัวต่อตัวอื่นที่ออกตามอ่ะมันจะไม่ได้ทำ stack damage เพิ่มให้ นะครับนารีเรากายแท้เราน้อยไปหน่อย
琉璃幻彩。
นี่ถังซานเทพสมุทรก็ boost ให้เรานะครับ เก้าจุดสี่ ในระหว่างที่นารีเปิดอ่ะถ้าคนเล่น step แบบดีๆเนี่ยนะ ทำ stack นารีจบภายในสาม turn เนี่ยเผลอๆครบได้นะครับเพราะว่ามันเสริมขึ้นเยอะ
小龙，
ถ้าห้าไฟลุงนี่แจ่มจะจัดเลยนารี
和我一起保护大家。
อร่อยเหาะเหยาะซอสเลยอะบอกเลย อันนี้จารย์ก็เล่นให้มันเล่นตัวเดียวเฉยๆนั่นแหละครับแต่ว่ามันดีนะจารย์ว่ามันดีมากนะครับกายแท้เล่นกับตัวแหวนแปดของหมาลมอะ เล่นสนุกดีนะ จารย์มันเล่นสนุกดีเลยอะ โอ้โหปั่นเรื่อยๆครับ ออกโหดเหมือนกดแม่ยายครับ อืม แต่ว่า speed มันสูงจริงๆนะ
之下，
speed ของหมาลมแบบโคตรเยอะอะแบบ speed แบบขั้นสุดนะครับ จารย์ลืมไปว่าจารย์ไม่น่าเอาหลงๆใส่ให้หมาลมเลยจารย์ลืมไปว่าหมาลมมัน มันมันอยู่ตลอดอยู่แล้วครับแล้วก็ buff buff ที่ให้ไปมันก็คงอยู่ถาวรตลอดอยู่แล้วนะครับก็ปกติ
许任何人伤害我的小龙。神光护体之下，无人能伤我分毫。
นี่ครับหมาลมก็ออกไปตีตัวเดียว ตัวอื่นจารย์ยังไม่ได้เปลี่ยนพวกกระดูกพวกแหวนอะไรนะครับอันนี้ก็เอามา test ให้ดูเฉยว่ามันเป็นในรูปแบบไหนสวยนะดูดิ สังเกตว่าว่ากายแท้หลายๆตัวมันไม่ได้สวยขนาดนี้นะหมาลมอ่ะดูดิมีมีแบบเป็นคลื่นน้ำข้างหลังอ่ะเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคลื่นน้ำข้างหลังอ่ะ เนี่ยเป็นคลื่นน้ำข้างหลังหมาลมอะครับ ซึ่งกายแท้ เอส พี บางตัวยังไม่มีเอฟเฟกต์ด้านหลังแบบนี้เลยนะดูดิเป็นคลื่นน้ำอย่างสวยอ่ะ กายแท้บางตัวมันยัง อีล็อกก็แก๊กมากน้อยกว่านี้เลยอ่ะอืมนี่ปั่นไป เน้นเอาสนุกเน้นเอาฮาครับส่วนใน พี วี พี จานไม่แน่ใจว่ามันจะ work work แบบ work แค่ไหนนะครับเพราะว่า มันมันต้องมาวัดกันหลายๆตัว
不要被我的笛音迷倒了。
นะเดี๋ยวเราไปลองในพี วี พี ด้วยอีกหน่อยหนึ่ง พอดีเลยครับอู่เขาตีกันอยู่ครับเดี๋ยวเราไปแจมแจมเขาสักหน่อยละกันนะครับ เหลือกี่นาทีอ่ะโอ้โหเหลือไม่เยอะแล้วครับ ก็เหมือนเดิมตีปกติ เพิ่มความเร็วให้ตัวเองครับ หลงหลงใช้ทักษะที่สี่ให้กับหมาลมนะครับ
神光护体之下，
ก็จะเปิดใช้การกายแท้ขึ้นมา
无人能伤我分毫。
เสร็จแล้วหมาลมเนี่ยก็กายแท้เลยครับ เพื่อความรวดเร็วไม่ต้องบงต้องบัฟอะไรทั้งนั้นครับ เปิดใช้งานกายแท้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ปั่นศัตรู ปรึดครับ ศัตรูตายหนึ่งตัวนะครับ มันจะทำให้ทักษะเนี้ยแรงเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตายสี่ตัวเลย นี่ก็ตีปกติ ตีที่จีนมันจะปิงๆหน่อยครับ มันจะเล่นยากๆนิดนึง แล้วก็ปั่นครับ แล้วก็ปั่นครับ auto เลยก็ได้ เออ นะครับ ตัวอื่นเนี่ยก็ auto ใช้ทักษะเลย เพราะว่าไม่มีตัวอื่นเป็นกายแท้แล้วครับ ในในทีมเราไม่มีตัวอื่นใช้งานกายแท้แล้วนะครับ
冰雪风暴。
นี่จานใส่ จานใส่ไอ้นี่มาฮาฮาเนี่ยนมน้ำแข็งเนี่ย เอามาลดความเร็วเฉยๆนะครับแล้วก็เราดูที่หมาลมครับ
小瞧我，是你最大的错误。跟我一起保护大家。神光护体之下，无人能伤我分毫。
โอเค หมาลมก็จะปั่นต่อเนื่องเรื่อยๆครับ damage อาจจะไม่ได้เยอะเนี่ย เพราะว่าเรามาเล่นตอนหลัง เล่นช้าของชาวบ้านเขา แต่ว่าถ้าปั่นสายปีกจำว่ามันก็ดีไปอีกแบบนะ ถึงแม้จะไม่มีศัตรูตายเลยอะจะไม่มีศัตรูถูกสังหารเลย แต่ว่ามันปั่นหมู่มันก็น่าจะ damage น่าจะ output ออกมาได้เยอะครับ เออ
白龙玄甲，
buff ขึ้นมา
小瞧我，
จารย์ว่าใส่นาลี
是你最大的错误。
นาลีสมุดมา boost damage น่าจะน่าจะดู work กว่าจารย์ลืมไปว่าหมาลมมันไวมากอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความเร็ว อืม พออย่างนี้แล้วมันมันได้ต่อเนื่องอ่ะ เหมือนเล่นหกปีกเลยครับ เหมือนเล่นหกปีก เอส พี เลยอ่ะ แบบต่อเนื่องปาดต่อเนื่องปาดอ่ะ โอ้คนนี้มีโสเจ็ดแหวนแปดด้วยนะครับ แต่ว่าหมาลมเราเร็วที่สุดนะครับ มา ถ้าเราไม่เนี่ยเห็นปะมันใช้เกรดแค่เกรดเดียวเวลาเปิดอ่ะ โอ้โห ปั่นโคตรแรงครับ คือตัวละครอื่นๆเนี่ยเราไม่ต้องนับครับ เราเวลาเราโจมตีอ่ะ เราดูแค่ว่าเราตีแหวนแปดอ่ะเข้าแค่ไหนครับ เพราะว่าตัวละครไหนที่ไม่ใส่แหวนแปดมันโดนแหวนแปดกดอยู่แล้วนะครับ damage มันแรงนะครับ ปั่นครับ โอ้ยเฮ้ย ถือว่า ถือว่าหมาลมมัน โชว์ห่วยมากเลยเนี่ย โชว์ห่วยที่หมายถึงร้านค้านะครับ ไม่ได้โชว์ความห่วยนะ <laughs> โอ้โห แหวนแปดทั้งทีม นี่ครับ แหวนแปดอ้วนไฟ มันเปิดมา มันก็จะเปิดมาแล้วก็ใช้กายแท้เลย นะครับ นี่นะนี่นี่คือความสามารถแหวนแปดนะครับ แต่ว่าหมาลมเราตัวเดียวก็เฟี้ยวเงาะครับ เพราะว่ามันเร็วมากครับ หมาลมมันเร็วครับ เห็นปะคือปกติเราเจอแหวนแปดขนาดนี้เราไม่มีทางตัดความเร็วเข้ามาได้ครับ แต่ว่าแหวนแปดหมาลมมันเร็วมากครับ ขอปั่นหน่อยละกันหนึ่งดอก นี่ มีไปไร้กับใส่ปูกระบี่ก่อนครับน่ากลัวจัดเลย อย่างน้อยก็ขัดเขาไว้ได้สักดอกสองดอกขัดไม่ได้นี่ว่าลืมไป เพราะว่าหลอดสีฟ้าด้านล่างคือหลอดที่เอาไว้ขัด skill ครับ ปั่นครับ เฮ้ย เชี่ยเผชิญหน้ากับแหวนแปดทั้งหกครับ เสาทั้งหกแห่งเซนโงคุ เอาแล้วครับเห็นบ้านหลอดด้านล่างมันลดลงเรื่อยๆครับมันลดลงทีนึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามค่าพลังจิตเราอะเห็นป่ะมันจะลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ ลดลงทีละนิดอะ ถ้าหมดหลอดมันถึงรับ ซี ซี ได้ครับ มาแล้วครับโอ้โหอ้วนไฟ damage หมดครับ หลงหลงเรามาเปิดใช้กายแท้เฮ้ยหลงหลงเขาทำแหวนแปดแล้วนี่หลงหลงร่างเดิมเขาอะ
是你最大的错误。灿光生莲，碧水琉璃，宁静无风。
เพราะหมาลมกายแท้หมดได้เหรอเนี่ย อาจารย์เพิ่งรู้เนี่ยหมาลมกายแท้ไม่หมดได้เนี่ย นึกว่าคงอยู่ถาวรแปลว่าเราเราต้องเร็วที่สุดแปลว่าเมื่อกี้เราไม่เร็วที่สุดครับอุ้ย เชี่ยปุกกบีแหวนแปด เอาเรื่องเกินไปแล้วน้อง โอ้หลอดพลังจิตเยอะเกินใส่ ซี ซี ไปก็ไม่ติดครับใส่ ซี ซี ไปก็ไม่ติดนะครับ
会很伤心的。
อย่างที่บอกไปใส่ ซี ซี ไปมันก็มันก็ไม่ติดอยู่ดีนะครับแหวนแปดแม่งพลิก meta ครับ นี่ครับเวลาที่เราไม่ได้เร็วที่สุดแล้วไม่ได้ใช้งานกายแท้หมาลมมันจะ มันจะไอ้นี่ครับมันจะต้องใช้เกรดสามเกรดทำให้มันไม่เพียงพอต่อการใช้งานครับ
是你最大的错误。
ในใจไม่แน่ใจว่าดอกเมื่อกี้เราโดนใครบูตความเร็วแล้วมันแซงเรานะ มันก็เลยทำให้หมาลมไม่ ไม่เร็วที่สุดนะครับ นี่แหละคือเงื่อนไขที่ต้องเป็น ห้าไฟลุงแล้วเราต้องเร็วที่สุดครับ เนี่ยนี่คือเงื่อนไขเลยนะครับ
地龙明。
ไม่งั้นเนี่ยหมาลมมันไม่พอจริงเนี่ยเดี๋ยววนมา turn หน้าเกตเราก็ไม่พอละเราไม่ได้ตัวเอาเอาตัวให้เกตมานะครับซึ่งถ้าเล่น combo แบบนี้หมาลมเร็วที่สุดมัน มันได้เปรียบอยู่แล้วครับ
欺骗我的话，我可是会很伤心的。
หมาลมวนมาก็ไม่สามารถใช้ ใช้งานได้ครับเพราะเราไม่เร็วที่สุดเห็นปะ ใช้เกตทีละสามครับต้องรอวน turn อะ เนี่ยคือจะจะเสียจะเสียแบบเสีย loop นะครับเขาเรียกว่าเสีย loop แต่อย่างว่าครับแหวนแปดฝั่งเขาเยอะมากอาจารย์ไม่รู้ว่าตัวไหนมันเข้ามาขัดเราจนว่าตัวที่อาจจะเป็นไปได้คือ
小龙，
หลงหลงนะครับ
跟我一起保护大家。
หลงหลง เอส เอส อาร์ ล่างที่เป็นเนี่ย เขาเอาแหวนแปดมาด้วยนะครับ ต่อเนื่องอืม ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย อุ้ยพลังจิตเขาใกล้หมดแล้วนะครับเราอาจจะต้องยื้อจนกว่าเราจะปลดพลังจิตเขาออกได้นะครับ เออว่ะ
灿光生莲。
เสียดายมากนะลูปของเราเสียไปเลยครับ เสียลูป เสียลูปปุ๊บนี่เกรดไม่พอครับ อีกทีนึงหมดปะเนี่ย เปิดยังไม่หมดครับโอ้โหผ่านกันเท่าไหร่ก็ยังไม่หมดปู่กระบี่มาก็ยังติดโล่มังกรขาวโอ้โหฟันแรงเกิน ใจเย็นลูกพี่ นะครับโอ้โหนี่เขาใส่แหวนแปดมาไว้เป็นทีมกันทั้งเซตเลย เหลือจะเชื่อ
绝不允许任何人。
ใส่มาไว้เป็นแหวนกันทั้งเซตเลยแม่เจ้า เพิ่งเคยเห็นว่าเอาแหวนแปดมาไว้เป็นทีมป้องกันทั้งทีมเลย
神光护体之下，无人能伤我分毫。
อันนี้เข้าไปแล้วมันก็ตัด เออ โอ้โห จะหมดหลอดอยู่แล้ว เออ เกรดไม่มี เดี๋ยวจะเชื่อ โอ้โหลุงนี้เอาหมาลมให้เกรดมาสักดี เอาหมาลม เอ้ยไม่ใช่หรอกหมาลม ไอตัวน้อง
读心。
มานามสมุทรนะครับ ใส่เขาไม่ได้ครับ ทำอะไรเขาไม่ได้ครับ คือแหวนแปดเวลามีหลอดอันนี้อยู่มันกันซีซีทุกรูปแบบครับ
小龙，和我一起保护大家。
โชคดีนะจานเปลี่ยนแหวนมังกรขาว ปันใกล้หมดแล้ว อ้าวหลงหลงหมดแล้วครับ หลงหลงป้องกันซีซีหมดไปแล้วครับ แต่ว่ามันจะวนกลับมาได้อีกนะครับ นี่หลงหลงโดนซีซีกันแล้ว เนี่ยมันต้องเล่นแบบนี้ครับ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องวน มันต้องเป็นลูปอย่างเงี้ย อุ้ย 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 โอ้โห ปลูกกระบี่ สับชิงฉับชิงฉับชิงฉับครับ แต่ว่าเราไม่กลัวครับ เพราะว่าเราอยู่ในสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าชุบชีวิตได้ครับ เราชุบชีวิตชีวิตได้ทั้งม้าน้ำ ชุบชีวิตได้ทั้งหลงหลงครับ ถึงแม้เราจะตายก็ตาม นี่ครับ คุมเขาไม่ติดอีกนะ
不要被我的笛声给跑了哦！
โหหลอดยังไม่หมดมิดแล้วนั่นน่ะ
遍地浮林，
ลูปเลยเนี่ย
小瞧我
ต้องลูปแล้ว
是你最大的错误。
แต่จะดูว่ามันกี่ turn นะครับ แหวนแปดมันจะกลับมา อ่ะ นี่ก็ผ่านไปประมาณสอง turn แล้วมั้ง turn สอง turn แล้วครับ โห แหวนแปดหลงหลง น่าจะใกล้กลับมานะ ไอ้หลอดล่างๆครับ น่าจะสอง turn ปะ ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะครับ อุ้ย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 ปูกระบี่อุ้ยเกือบตาย เจอเกือบตาย เราต้องคุมปูกระบี่ให้ได้ครับ โอ้โห ดูท่าแหวนแปดมันโคตรเท่เลยครับ แหวนแปดปูกระบี่นี่บอกเลยว่า อร่อยเฟี้ยวเงาะ เหยาะซอสตลอดเลยนะ
神光护体之下，
ตัวละครตัวนี้
无人能伤我分毫。
โอ้ หิวเลือด หิวเลือดมาเต็มหลอดเลยครับ
小龙，
เขตแดนเรา
我一起保护大家。
นี่คือเขตแดนของหลงหลงมันตึงจริงนะ มันหิวเลือดขึ้นมาเต็มหลอดเลยอะยกเว้นหลงหลงครับ เราต้อง save น้อง เพราะว่าอาจารย์ดาวยังไม่ถึงนะครับ ที่เป็นดาวที่ว่าเวลาที่อยู่ในสนามแล้ว เพื่อน อ่านี่กลับมาแล้วครับ เห็นไหมหลงหลงกลับมาแล้วครับ น่าจะประมาณสอง turn ครับ การซีซีจะกลับมาในสอง turn นะครับ นั่นแปลว่าโอกาสที่ทุกคนเล่นน่ะ มันจะมีแค่สอง turn เท่านั้นครับ อาจารย์แม่เริ่มบ้าคลั่งแล้วครับ ตอนนี้อาจารย์แม่เริ่มทรงพักกิ้วครับ อาจารย์แม่ต้องทรงพักกิ้วต้องคุมไว้ก่อนครับ เพราะหลอดด้านล่างเขาจะกลับมาตอนไหนก็ไม่รู้ครับ คุมปู่กระบี่ก่อน แต่อาจารย์ชอบปู่กระบี่แหวนแปดนะ มันชิงชับชิงชับเท่มากเลย คุมไม่ติดด้วยนะครับ จังหวะนี้ มาแล้วครับ ฉับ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 ครับ โอ้โห ไม่ตายครับ หลงหลงไม่ตายตราบใดที่เพื่อนยังอยู่ครับ โอ้โห แม่เจ้าแล้วเพื่อนก็ฟื้นเลือดให้หลงหลงไปดิ นี่ครับในความเกรียนของหลงหลงอีกหนึ่งอย่างครับ เล่นคู่กับตัวไหนก็อร่อยครับ บอกเลยว่าตัวนี้
是你最大的错误。
อร่อยเหาะเหยาะซอส เกรดไม่พอสักที อาจารย์แม่ใกล้กลับมาแล้วนะครับ อาจารย์แม่เกรดใกล้กลับมาละ ถ้าเท่าจากที่คำนวณลูปนะครับ
绝不允许任何人伤害我的小龙！
โอ้ตีธรรมดาเด้ง turn ไปก่อน น่าจะใกล้กลับมาแล้วจันแม่ของเรา เอออย่างนี้เราต้องรีบแบบมีแหวนแปดสักสองตัวในทีมครับเอ่อ มีไปไร้กับ โป๊ะ คุมไปอีกหนึ่งตัว อย่างเงี้ยมันใช้เวลาฆ่านานครับอันนี้จะให้ดูเลยว่าเวลาการสู้กันของแหวนแปดมันจะเป็นแบบไหนฉับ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  damage เขามันไม่ขาดครับ คือ damage เขาถ้ามันฆ่าเราได้จริงๆอ่ะมันขาด มันขาดไปแล้วครับแต่ damage ของฝั่งตรงข้ามอ่ะไม่ขาดแหมหลอดแหวนแปดกลับมาหมดแล้วครับทีนี้การใส่ ซี ซี ของเราก็ไม่สามารถใส่ได้แล้วนี่โจมตีไปก็ไม่ติดอยู่ดีครับ ซี ซี เนี่ยโจมใส่ ซี ซี ไปก็ไม่ติดต้องให้หมาลมผันผ่านหลอดด้านล่างให้หมดครับ เนี่ยโอ้โหถ้าสมมติว่าเล่นในศึกสังเวียนแหวนแปดทุกคนนะจะบอกเลยว่า มันมันวัดกันหลายรูปแบบครับมันวัดกันหลายรูปแบบมากในแหวนแปดนะไม่ใช่เป็นแค่ว่าคุณมีแหวนแปดแล้วคุณจะแบบฉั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 บเรียบร้อยตายหนึ่งตัวครับแล้วก็ฟื้นคืนชีพมาด้วยเขตแดนครับเป็นไงล่ะ อึ้งเลยดี อึ้งเลยดีเขตแดนของเราสามารถขยายระยะระยะเวลาแล้วก็ฟื้นคืนชีพได้เรื่อยๆครับ infinity โอ้โหแต่ว่าเราจะปั่นมันตายชาติไหนเนี่ย ประเด็นเลย แล้วก็ใช้ทักษะที่ไม่ใช้ ความเสียหายมันก็คืนคืนเขตแดนขึ้นมาหนึ่งหนึ่งอันครับ เนี่ยเป็นเป็นลูปแบบนี้แหละครับก็ให้ดูกันประมาณนี้ นะครับหมาลมถามว่าดีไหมดีครับถ้าเสียเราไม่เสียกายแท้ไปแล้วก็การควบคุมความเร็วไปนะจันว่าเราปิดเขาง่ายมากเพราะว่าเราใช้เกตเดียวแล้วมันต่อเนื่องครับ อย่างเงี้ยเราเราเล่นยากนะครับเราจะเล่นยาก อีกหนึ่งอย่างเนี่ย หลงหลงเราเนี่ยไม่ไม่ห้าดาวแดงถ้าห้าดาวแดงก็สามารถชนะได้ในสิบตาด้วยความสามารถ อ่า ten of infinite นะครับก็คือจบเขาได้เลยปาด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  เขาปาดมาเราเขาปาดมาเราก็ฟื้นคืนชีพได้ครับเขาปาดมาเราก็ฟื้นคืนชีพได้ อันนี้จานจะยังเลี้ยงเกตนะครับจานยังไม่ตีไปก่อน อืมนี่แหละคือความสามารถที่เป็น ตัวเกรียนนะครับตัวเกรียนของของของเราเลย
言。
เขาโดนเราคุมเอาไว้เขาก็เลยนั่นนะครับเนื่องจากหลายๆตัวละครหลายๆคนหาถามว่าทำไมตัวอื่นไม่โจมตีเลย ปู่กระบี่ใช้ตัวอื่นเป็นดาบเห็นไหมมีดาบอยู่ด้านหลังครับ ทำให้ตัวอื่นน่ะโจมตีไม่ได้ครับ เออนี่แหละคือความลับของผมกัปตัน
小龙，跟我一起保护大家。
บัดนี้เขตแดงของเราก็จะกลับมาเป็น สิบห้า turn ดันเดิมสิบสี่ turn ครับ
是你最大的错误。
เป็นไงของง่ายๆกล้วยๆครับ จะมีตัวเดียวฝั่งตรงข้ามที่โจมตีได้คือปู่กระบี่เท่านั้นครับเพราะว่าปู่กระบี่ใช้เพื่อนเป็นดาบ ปรับ ปาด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 แต่ปาดหลงหลงไม่ตายครับโอ้โหหลงหลงก็ฟื้นคืนชีพ ไม่ใช่ฟื้นคืนชีพดิเขาเรียกว่าฟื้นฟูเลือดครับ โอ้โห เขาเรียกว่าฟื้นฟูเลือดไม่เกรงใจใครเลยครับ แต่ว่าเราน่าจะฆ่าเขายาก ยากมากครับดูดิเขาก็ loop loop เขาก็ตึงนะ โอ้โหแม่งเล่นเจอใน พี วี พี เนี่ย ถ้าไม่ถ้าไม่ใช้เขตแดนหลงฆ่าให้ตายเนี่ยเราบอกว่าเล่นกันยันแก่
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแหวนแปดหมาลมเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับถ้าปลดล็อกอันนี้ด้วยความเสียหายเพิ่มเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยหลักๆเนี่ยจารย์ว่าห้าไฟลุงนี่ดีนะการใช้เกจลดลงและสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มมากๆนะครับเล่นกับเหมาะมากๆเลยอะแต่เสียดายมากครับเมื่อกี้หลูเมื่อกี้คุมความเร็วหมาลมให้อยู่ในนั้นไม่ได้นะครับอาจจะเป็นผลเพราะว่า หลายๆส่วนครับเราโดนน่าจะโดนหลายๆส่วนเล่นงานเข้านะครับแหวนแปด ห้าตัวนะน่าจะมีตัวที่ speed อยู่ๆก็ up ขึ้นมาเร็วกว่าเราได้นะครับอย่างว่าของเขาแน่นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอยากดูคลิปไหนตัวอะไรยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้จะพยายามหยิบจำมาให้ทุกคนทุกตัวเลยนะบางทีก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าลูกแก้วเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะครับ Good luck have fun นะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนรักทุกคนเสมอนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับเจอกันใหม่ครับจุ๊บจุ๊บ